อาจารย์ทรัพย์สิน ทองนพคุณ ท่านถือเป็นปราชญ์เป็นผู้รอบรู้เรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับ ท่านเป็นวิศวกร ท่านดูแลเรื่องการสร้างเขื่อน สมัยที่อยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ แต่ขณะเดียวกันพื้นฐานที่ท่านมีความรอบรู้ซึมซับมาจากตาก็เลยทำให้สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรได้เป็นอย่างดี ผมได้มีโอกาสพาคณะไปเยี่ยมชมท่าน ก็เลยขออนุญาตถ่ายทอดสิ่งที่ท่านได้พูดมาให้ทุกท่านได้ชมด้วยครับ
รวบรวมทำอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วอ่ะผมเนี่ยนะ มันเรื่องมันยาวนะ ขอเล่านิดเดียวเลยสั้นๆนะ
ได้ครับครับ
คือคุณตาผมอ่ะ คือพ่อของพ่อของแม่เนาะตา
ครับผม
เป็นเจ้าของโรงกลึงที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี
อ๋อ ครับ
เขาเก่งเรื่องช่างมากเลยนะทำโรงสีโรงเลื่อยโรงอะไรทั่วแถวภาคตะวันออกนี่หมดเลย
เออ ครับ
ผมก็เลยติดช่างมาผมกลายเป็นวิศวกร
อ่า
แต่ว่าปู่ผมเลยปู่ผมเป็นหมอยา หมอเหลงทองนพคุณน่ะ
อ๋อ โอ้
หมอเหลง
โหนี่อันดับหนึ่งแห่งแผ่นดิน
ผมวิ่งอยู่ในร้านขายยาของหมอเหลงกันวิ่งอยู่ในร้านไอ้โรงกลึงของปู่ของตา
โอ้โห
มันเลยติดมาสองสายเลยนะ
โอ้
เราก็ไม่รู้นะ โตขึ้นมาเรามาเป็นวิศวกร แต่พอเลยสี่สิบมาปุ๊บ มันมาเป็นหมอยาได้ยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่ามัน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 อยู่ในสายเลือด
เออ ซึมซับซึมซับมา
เออ มันเป็นรุ่น ผมเป็นรุ่นที่ห้าของตระกูลทองนพคุณ เป็นหมอ้ยามาเป็นรุ่นที่ห้าผมอะ
โอ รุ่นห้าแล้ว
ไม่รู้ตัว
สุดยอด
เออ จนไปเป็นวิศวกรแล้วนะ ไปสร้างเขื่อนทุกเขื่อนเลยนะ แล้วก็เลยไปเล่นต้นไม้นะเป็นเป็นงานอดิเรกอ่ะ
โอ้
คือระหว่างไปอาจารย์ก็ศึกษาเรื่องต้นไม้ไปด้วยระหว่างไปที่นู่นที่นี่
อ่า ใช่ ใช่
หาต้นไม้
อืม
เก็บต้นไม้ทั่วประเทศมาแล้วมาไว้ที่นี่
ไปด้วย
ที่ตั้งสิบไร่ครึ่งเลยครับโอ้โหสุดยอดท่านซื้อมานานยังครับ
ครับ อ่าปีสามกว่าหน่อยๆอ่ะซื้อมา
โอ้โหตอนนั้นไร่เท่าไหร่ครับท่าน
แต่ก่อนที่ซื้อมาถูกมากเลยนะไร่ละหกหมื่นสิบไร่ครึ่ง
โอ้แล้วเดี๋ยวนี้เท่าไหร่นะครับอย่างนี้
ตรงเนี้ย
อ่า
ไร่ละหกแสน
วายจากหกหมื่นมาหกแสนเลย
หกหมื่นนี่สิบสิบไร่กับหกแสนเอง
โอ้โอ้ที่นี่มี
เป็น ดี เอ็น เอของต้นไม้สมุนไพรของประเทศอ่ะ
เพราะงั้นอาจารย์อนุรักษ์สมุนไพรนะตรงนี้เป็นจุดอนุรักษ์
ร้อยกว่าชนิดเลย
ใช่ แล้วผมมีขั้นตอนในการทำเรื่องระบบโรงงาน ผมก็มีโรงงานใน เอส บี เค อยู่ที่วังน้อยวิทยา
โอ้
ตัวนั้นเขาก็ทำตลาดแล้วก็คือเอ่อทำยาวีกิฟเคยได้ยินเนาะวีกิฟ
คิด
วีกิฟลองซูอะไรพวกเนี้ยเนี่ยโรงงานนั้นทำอยู่
อ๋อ
อยู่ที่วังน้อยวิทยาฮะซอยสิบสี่เอ่อวังน้อยวิทยาเอ่อ นี่กัน
นี่คือต้นอะไรครับท่าน
หญ้านางแดง
หญ้านางแดงนี่หางได้รากมันเหรอครับ
นี่นี่นี่เถาเขาลองดู
เถา
กินคือเอานี่ไปต้มเหรอ
ต้มกินเนี่ยเดี๋ยวเราผม
สรรพคุณเป็นยังไงครับเถานางแดง
มันถอนพิษทุกชนิดนะครับ
โอ้
มันมันดีกว่ารางจืด
ว้ายอันนั้นเป็นแสนอันนั้นเป็นแสน
มันสองทางนะ
ก็มันถอนพิษทุกชนิดไง
มันสองทางนะถ้าเป็นรางจืดจะถอนพิษในตับ
อ่า
แต่ถ้ารางแดงแดงหญ้านางแดงนี่จะถอนพิษในระบบเลือด
กินอะไรของมัน
หญ้าพันงูเขียว
กินทั้งต้นเลยตำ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 แล้วก็
หรือถ้าไม่ก็ก็เคี้ยวไปเลย
เคี้ยวได้แต่
อ๋อ
จริงๆวิธีกินเขาจะต้องตำตำตำใส่น้ำแล้วก็
อ๋อ
บีบบีบกิน
ได้สรรพคุณหรอ
อ่า
กินกี่วันถึงหายครับถูกงูกัดนี่
มื้อเดียว
ฮะ
ไอ้นั่นกินไปหัวเดียว
ว้าย
แล้วไม่ตายเลยนะไม่ต้องฉีดวัคซีนเลยนะหนีกลับจากโรงพยาบาลเลยอะแล้วก็มากลับมาเนี่ยความร้อนของพิษงูเนี่ยมันทำให้หนังเนี่ย
โอ้โห ไหม้เลย
ไหม้หมดเลยลอกหมดเลย
โอ้โห
หัวเกล็ดเลยแล้วไม่ตาย
เออ
สุดยอดเลยสองตัวนี้
แล้วตอนนี้ตายไปยังครับคนนั้น
เอ่ออยู่จนแปดสิบกว่า
โอ้โห
แล้วเพิ่งจะมาเสียชีวิตไปไม่ไม่นาน
โอ้โหแข็งแรงมากเลย
ครับสมมติว่าเป็น
หลังเจ็ดต้น
เอ่อ
อืม
ถ้าเป็นเบอร์เบอร์หนึ่งสองสามนะ
ครับ
รังจืดรังจืดเถาที่แค่เบอร์สาม
อืม
สีหมายถึงสีขาวใช่ไหมฮะหรือสี
สีดอกม่วงอ่ะ
ดอกม่วงคือเบอร์สาม
อ่าเบอร์สามเลยระดับที่สาม
อืม
ถ้าให้ประกวดกันนะระดับที่สามแล้วก็ระดับที่สองก็คือว่านรางจืดที่ที่กี้เนี้ยอัน
อืม อืม
เนี่ย
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองฝานแล้วกินกันดู จืดสนิทแล้วก็รังตัวที่สี่เอ้ยตัวตัวที่หนึ่ง
หนึ่งอันหนึ่งเลยระดับหนึ่ง
เบอร์หนึ่งเลยนะ
อืม
เดี๋ยวพาไปดูด้วย
โอ้โห
อันนี้คือ
ชนะที่หนึ่งเลยนะครับ
หนุมานประสานกายสายพันธุ์ป่า
โอ้
นี่สายพันธุ์ป่านะไม่ใช่สายพันธุ์
เห็นเห็นแต่ต้นเล็กๆอาจารย์หนุมานประสานกายเห็นแต่ต้นสี
เนี่ยนี่นี่สายพันธุ์ป่าอันนี้ชนะที่หนึ่ง
มัน
ประกวดแห่งชาติเหมือนกัน
มันมันต่างยังไงคือมัน
คุณดูอย่างนี้ดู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 แสงดูแสงที่ผ่านมา
โอ้โปร่งแสงเลยครับนั่น
นะเห็นไหมเป็นรูรูรูไหมมันมีต่อมน้ำมัน
เหมือนดาวอาจารย์
ลองดูในนี้ลองดูชัดๆเนี่ยมัน
มันมีเป็นต่อมน้ำมัน
identify มันมีต่อมน้ำมัน
ไม่กลับนะถ้าไม่ให้สูตรลับ
อืมอย่างนี้นอนนี่เลย
มันมีรูรู
เจตบูรเพลิงขาว
เพลิงแดงเจตมูลเพลิงขาวเนี่ยมันจะฤทธิ์มันจะอ่อนกว่าเจตมูลเพลิงแดงเจตมูลเพลิงแดงเนี่ยถ้าคนไม่รู้นะไปขุดนะมือไหม้เลย
โอ้
ร้อน
อืม
สตรีใช่ไหมคะ
ใช่
ยาสตรีเพ็ญภาคตาพระจันทร์
คือไอตัวยามะเร็งยาต่างๆที่ฆ่าเชื้อแรงๆอ่ะ
อืม
เจตมูลเพลิงแดงนะอยู่นู้นในดอกมันใช้ได้ยาหลักหลายอย่าง ยาอย่างที่หนึ่งเลยที่มันชะงัดของมันก็คือเกา
โอ้
เกาที่ว่าเดินกระแดกกระแดกกระแดก
ว่ามีเยอะแล้วชอบเป็น
เอะ
มีเยอะแล้วมันชอบเป็นเออ
ตัวที่มันเก๋าที่สุดของมันก็คือตรงของมันที่สุดคือเกาพยุงคือประดู่พันหนึ่ง
อ๋อ
ประดู่เขาเรียกประดู่ส้ม ไม้ประดู่แก่นประดู่คือยาบำรุงเลือด
อ๋อ
แก้เลือดเสียบำรุงเลือด ปรากฏว่าไปค้นให้ลูกสาวผมมีลูกสาวเป็นด็อกเตอร์อยู่คนหนึ่งจะให้ดูรูป เอ่อ ไปค้น thesis ปรากฏว่าเมืองนอกเขาวิจัย
อืม
มันเป็นยาฮอร์โมนเพศชาย
ฮ่าเรื่องใหญ่แล้ว
ตัวนี้จะรักษาโรคเลือดแบบนั้น
โอ้ชื่ออะไรอีกทีนะครับท่าน
สิงหโมลา
ถึงต้อง
สิงหโมรา
หรือกินครั้งเดียว
กินครั้งเดียว
ก็จบ
อ่ะ
โอ้
กินเถาเขาเนี่ยเนี่ยกิ่งเขาเนี่ย
ไปต้มกินนี่ไหมครับท่าน
อืม
โอ้ สุดยอดสุดยอดครับ เรียกต้นอะไรนะท่าน
ต้นพญากาสัก
พญากาสัก
นี่คือลูกเขาใบเขาอยู่นู่น
ใบใหญ่ๆใช่ไหม
ใบใหญ่นั่นน่ะ พญากาสัก สรรพคุณก็เป็นยาแก้หนังเหนียว
ฮะ
ยาหนังเหนียวคือยาช่วยให้หนังเหนียว
โอ้ยิงไม่เข้าเลยนะครับอย่างนี้
ประโยชน์ยังไงฮะไอ้ที่ว่าหนังเหนียว
คือคนโบราณนะสมัยก่อนเขาจะใช้สักกัน
อ๋อมันจะเจ็บ
เออสัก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 แล้วแล้วหนังเหนียวฟันไม่เข้าครับ เออ
ฟันเข้านี่คะเราไปสักมาแล้วน่ะ
ฮะ
พวกสมัยใหม่น่ะ
โอ้ยน่าจะเข้าเลย
มันไม่มีวิชา
อืม
อันเนี้ยนะผมไปได้มาอาจารย์ผมบุญลือแสนนามอายุแปดสิบกว่านะเขาไปเจอกับพระธุดงค์อยู่ในป่าพระพระป่าคือไงเขาปลูกต้นไม้อยู่เขาไปเจอกันสองคนก็ไปนั่งคุยกันกระหนุงกระหนิงกันผมเข้าไปฟังเขาบอกเขาหัวเราะกันนะคนแก่สองคนเขาบอกเขาหัวเราะกันที่ใครที่เขาบอกแม่เราเด็กๆสมัยเป็นเด็กวัดอะเนาะ เนี่ย เอาไอเนี่ยมาทาตัวแล้วก็สักเอามีดโกนพระที่โกนหัวเชือดกัน เขาหัวเราะกันสองคนอะคิดดูดิเนี่ยผมมีหลายเม็ด
ครับขอบคุณอาจารย์
เนี่ยลองเด็ดกันไปเลยคนละเม็ดสองเม็ดใส่เป๋าไว้ ยากาสักไป
ประดงข้อเอาไปทำอะไรครับท่าน
แก้ปวดเมื่อยตามข้อ
โอ้
ตามตัว
ครับผม
ประดงอะประดงคือความเสื่อมของเลือด
ประดง โอ้
นี่หนุมานใช่ไหมอาจารย์
เอออันนี้หนุมานต้นต้นต้นนั้นแหละ
เรียบร้อยเดินทางกลับแล้วครับ